ศรีสุวรรณถามชัชชาติ ไหนบอกลอกคลองลาดพร้าวแล้ว แต่เจอเศษวัสดุก่อสร้างอื้อ ศรีสุวรรณถามชัชชาติ ไหนบอกลอกคลองลาดพร้าวแล้ว เจอเศษวัสดุก่อสร้างอื้อ ถามนโยบายหาเสียง เพ้อฝันหรือไม่ ฟาดหลอกคนทั่วไปได้ แต่หลอกความจริงไม่ได้ วันที่ 1 กันยายน นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าตามที่นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ออกมาให้ข่าวว่าได้ประสานกับกองทัพเพื่อขอให้ส่งทหารมาร่วมกับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพเพื่อกำหนดการแบ่งพื้นที่ขุดลอกคลองลาดพร้าวและคลองแสนแสบ ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยกรุงเทพมหานครมีข้อมูลว่าคลองลาดพร้าวมีปัญหาเรื่องความตื้นเขิน น้ำไหลช้า จึงจะเริ่มดำเนินการขุดลอกคลองลาดพร้าวเพิ่มขึ้น แต่การสำรวจพื้นที่คลองลาดพร้าวพบว่ายังมีกองดินและเศษอิฐหินปูนจากการเททิ้งมาจากโครงการบ้านมั่นคงที่ก่อสร้างอย่างผิดกฎหมายอย่างมากมาย ทำให้คลองตื้นเขิน และชาวบ้านริมคลองยืนยันว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่กทม.หรือทหารมาขุดลอกตามข่าวแต่อย่างใด เวลาฝนตกมามากทำให้น้ำเอ่อล้นระบายได้ช้ามากกรณีเช่นนี้ขอถามผู้ว่ากทม.นโยบายหาเสียงที่บอกจะเร่งขุดลอกคูคลองนั้นเพ้อฝันหรือไม่ หรือเป็นเพียงมอตโต้ของการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น เพราะข้อความจริงที่พบกับนโยบายมันต่างกัน กทม.อาจจะหลอกคนทั่วไปได้ แต่หลอกความจริงไปไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด